สวัสดีครับมาพบกับช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์มนะครับวันนี้เราจะพามาชมลูกไก่บ้านนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับว่า ยัง มีลูกไก่มาส่งไหมนะครับ มาดูกันนะครับ เราจะใช้ผ้าคลุมไว้นะครับตอนกลางคืนนะครับตอนช่วงฝนตกนะครับ เพื่อไม่ให้ฝนสาดเข้านะครับ นะครับ เราจะเลี้ยงใส่กรงลอยนะครับ ครับ กรงนี้มีอยู่ประมาณเกือบสองร้อยตัวครับตัวนี้ครับประมาณร้อย ร้อยแปดสิบตัวนะครับ นี่ครับ แข็งแรงดีนะครับ เราจะผสมยา ป้องกันโรคหวัดด้วยนะครับ นะครับตัวนี้เพิ่งออกมานะครับได้อายุประมาณสามวันนะครับตัวนี้ครับ นะครับ ตัวนี้ นะครับ กรงนี้มีอยู่ประมาณร้อยตัวครับร้อยยี่สิบตัวนะครับกรงนี้ครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ เราจะผสม ยาป้องกันโรคหวัดไว้นะครับทุกกรงนะครับ นะครับเราใช้กรงลอยนะครับเพื่อทำความสะอาดง่ายครับ เราจะกวาดข้างล่างนะครับ ผสมให้กิน ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ทำวัคซีนเรียบร้อยครับนะครับชุดนี้จะเป็น มีทั้งไก่ไข่แล้วก็ไก่บ้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับตัวนี้ครับเป็นไข่ไข่สายพันธุ์แท้ โรสไอแลนด์เลสออสเตรเลียนะครับไก่เราช่วงนี้มีน้อยนะครับ อันนี้แข็งแรงนะครับ เราจะผสม ยาป้องกันเกี่ยวกับพวกโรคท้องนะครับ ลำไส้อักเสบอย่างนี้ด้วยนะครับให้ไก่กินครับช่วงตอน เล็กๆนะครับ มาดูในตู้ของเรานะครับในตู้ของเราก็ยังพอมีนะครับยังไม่ได้เอาออกไปด้วยนะครับ นี่ครับ เราจะมีสองตู้นะครับตู้นี้ประมาณพัน หนึ่งร้อยฟองนะครับ นะครับยังไม่เอาออกนะครับให้ ลูกไก่แข็งแรงขนขนฟูก่อนนะครับเราค่อยเอาออกนะครับ อยู่นี้ก็ประมาณร้อยกว่าตัวครับ ช่วงนี้เราจะส่งลูกไก่ได้อยู่ที่ สองถึงสามร้อยตัวต่อสัปดาห์นะครับ ไก่เราไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าเราคัดแม่ไก่ออกไปด้วยนะครับ ไก่ตัวที่ แก่แล้วนะครับเราต้องคัดออกด้วยนะครับ นะครับ เป็นตู้กับไข่อัตโนมัตินะครับของเรานะครับ ทำงานดีนะครับตู้นี้ครับ ตู้ทำเองนะครับ ให้เพื่อนทำให้นะครับตู้นี้ครับ ราคาจะถูกหน่อยนะครับแต่ว่าก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ ฟักไข่ได้แปดสิบห้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับอีกตู้หนึ่งของเรานะครับ ตู้นี้เป็น ไก่ไข่นะครับสายมันแท้แล้วก็ ไก่บ้านนะครับรวมกันนะครับ ช่วงแรกเราจะให้กินอาหารล้วนก่อนนะครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจลูกไก่บ้านนะครับโทรมาที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า สี่ นะครับหรือว่า ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับหรือว่าทักมาทางเพจนะครับเรามีอยู่สองเพจนะครับ เพจยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์มแล้วก็เพจ ไก่บ้านอุบลนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ